สวัสดีค่ะนี่นะคะจากช่อง Ni Nin in Myanmar นินินเชียงตุงค่ะ วันนี้เพื่อนรุ่นพี่นะคะก็ชวนไปกินอาหารเช้าที่ ชั้น สิบหก ของ Let Hill Basement Tower หรือเปล่านะคะถ้าอ่านชื่อผิดต้องขอโทษทีเนาะก็เป็นอาหารเช้าสไตล์แบบพม่านะคะคนก็ค่อนข้างเยอะมาก ตรงเคาน์เตอร์นี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ชาชักนะคะชานมเนาะเดี๋ยวนี้จะสั่งชานมก่อนหนึ่งแก้วแล้วก็จะมีน้ำตีทอกน้ำเอ่อ mango มะม่วงนะคะแล้วก็น้ำแตงโมนะคะอันนี้สั่งไว้ก่อนนะชาชักหนึ่งแก้วเดี๋ยวค่อยมารับค่ะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศรอบๆนะคะว่าเป็นยังไง บุฟเฟ่นี้นะคะนั่งกินได้สองชั่วโมงก็คือตกคนละ หกพันห้าร้อย จัต หกพันห้าร้อย จัตสมัยก่อนโควิดก็ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบบาทแต่ณตอนนี้เงินพม่าอ่อนตัวลงมากนะคะ หกพันห้าร้อย จัตเท่ากับ หกสิบห้า บาท เจ็ดสิบ บาทเงินไทยค่ะ ก็จะเป็นอาหารเช้าแบบพม่าพม่าสไตล์นะคะอย่างแรกเลยก็คือโมฮินคา ขนมจีนน้ำยาปลาใส่หยวกกล้วยอาหารประจำชาติของพม่านะคะถัดมาก็มีข้าวต้มด้วยนะคะเครื่องเคียงก็มีขิงมีเต้าหู้ยี้ต่างๆเนาะแล้วก็จะมีข้าวละแพดนะคะละแพดก็คือยำใบชาดองนั่นเองค่ะเอามายำกับข้าวเนาะแล้วก็จะมีข้าวผัดไก่เปรี้ยวเผ็ดนะคะอันนี้ก็ขึ้นชื่อของทางร้านเขาอีกอย่างหนึ่งแล้วก็จะมีมีเหลืองผัดมีเหลืองด้วยนะคะแล้วก็อันนี้เลย ยำถั่วกะติป่า นะคะอร่อยนะ <laughs> มันจะมันๆเนาะอร่อยนะคะแล้วก็ มันฝรั่งย่างหมดแล้วนะคะเดี๋ยวเขาน่าจะมาเติมเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเทมปุระ เชฟที่นี่อร่อยนะที่เขาปรุงทำกับข้าวอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ตอนเย็นเขามีบาร์ด้วยนะคะอันนี้จะเป็นสีทามินค่ะข้าวเหลืองคล้ายๆข้าวเหลืองเนื้อไก่ที่เชียงตุงนะแต่ว่ามันมันจะ ไม่ค่อยมีรสชาติอ่ะ มันจะต้องปรุงข้างนอกเองนะคะด้วยกินกับถั่วอะไรอย่างเงี้ยเนาะอันนี้ภูมิใจนำเสนอมาก องค์นกข้าวซอยข้าวซอยน้ำยากะทินะคะแล้วเราก็จะเห็นวิวองค์พระมหาเจดีย์ชเวตากองด้วยนะคะเป็นชั้นที่สิบหกเนาะถ้ามาตอนเย็นก็จะเป็นบาร์นั่งชิลๆ ชาชักนะคะ เอ่อน้ำตีถอกก็มีเนาะ โอเค อันนี้คือชาชักของจริงเลย
เจซูปา เต็มแก้วเลย เจซูปา
รอบแรกที่ไปตักมานะคะ ก็อย่างที่เห็นเลยเนาะมงฮินคาขนมจีนน้ำยาปลาใส่หยวกกล้วย อาหารประจำชาติของพม่านะคะ แล้วก็จะมีอาหารเช้าต่างๆ ที่คนเมียนมาชอบกินกันตอนเช้าเนาะก็อาหารอร่อย รสชาติกลมกล่อม แล้วก็มีชานมนะคะ
ตอนแรกอะนะคะ เพื่อนรุ่นพี่ชวนมานี่แบบไม่ enjoy ไม่ happy นี่นึกว่ามันไม่คุ้ม แต่พอ หน้าปากซอยมันก็จานละ สองพัน ซัดแล้วเนาะแล้วตรงเนี้ยเอ่อเป็นบุฟเฟ่นะคะ อาหารเช้าแบบพม่าก็คือ หกพันห้าร้อย จัดเออมันคุ้มกว่า เพราะว่ามันมันมีให้เราแบบเลือกทานเยอะมากเนาะก็เดี๋ยวลองชิมดูก่อน อ๋อหวานหมดหรือมะฮุ่งค่าเขา หวานเออ เออมะฮุ่งค่าเขาอร่อย คุ้มอยู่คุ้มอยู่แล้วก็เห็นวิวแบบวิวรอบๆเมืองย่างกุ้งนะคะ แล้วก็เห็นองค์พระมหาเจดีย์ชเวตากองด้วยอ่ะ หกพันห้าร้อย สมัยก่อนก่อนโควิดก็ตกเงินไทยประมาณหนึ่งร้อยสามสิบบาท แต่ณตอนนี้นะคะที่เงินพม่าอ่อนค่าลงหนักมาก หกพันห้าร้อย จัดก็ตกประมาณ หกสิบห้า บาท เจ็ดสิบ บาทเองค่ะ แบบเลือกกินอาหารเช้าแบบพม่าที่ที่ได้สัมผัสพม่าจริงๆอ่ะเวลามาถึงที่นี่อ่ะเนาะ อืม อาหารอร่อย แล้วก็สะอาดด้วย คนมาเยอะมาก ตอนแรกนึกว่าไม่มีคนเข้ามาแล้วแบบตกใจเลย แต่พอเข้ามาถึงข้างในคนเยอะมาก เห็นวิวองค์พระธาตุด้วย เขาให้เวลาในการกินสองชั่วโมง อาหารจะเป็นแบบ อาหารเช้าแบบ สไตล์พม่าพม่าเลย นี่ก็ตักมาครบทุกอย่างเลยนะฮะ ตักมาอย่างละคำอย่างละคำ ถ้าอันไหนอร่อยค่อยค่อยไปตักเพิ่ม คนเยอะมาก มีตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงบ่ายโมง บุฟเฟ่หกพันห้าร้อยจาร์ดหกสิบห้าบาทนะคะ กินได้สองชั่วโมง มีอาหารเช้าเป็นอาหารประจำชาติของพม่าที่คนพม่าชอบทานกันนะคะ ตอนเย็นเนี่ยจะเป็นบาร์นั่งชิลๆเนาะ คนเยอะมาก โซนฝั่งนู้นก็มีแต่นี้ไม่ได้ไปเนาะ
ไปตักมารอบสองนะคะ ชานมเขาอร่อยมาก รสชาติกลมกล่อม จนต้องไปหยิบมาอีกแก้วหนึ่งค่ะ
อันนี้คือรอบสองนะคะ ชอบมากเลยเทมปุระชุบแป้งทอดเนี่ยไปหยิบมาเพิ่มอีกละ อันนี้เขาเพิ่งมาเติม มันฝรั่งราดด้วยมายองเนส อืมอร่อยอยู่ เชฟเขาฝีมือดีมากเลยเนาะพี่เนาะมันมันแบบคืออร่อยทุกอย่างอะ อันนี้คือองค์โนกข้าวซอย อันนี้คือองค์โนกข้าวซอยนะคะขนมจีน น้ำยากะทิของพม่า
ขึ้นไปบนดาดฟ้าอีกชั้นหนึ่งก็จะเห็นวิวเมืองของตัวเมืองย่างกุ้ง แม่น้ำย่างกุ้งนะคะ แล้วก็เมืองย่างกุ้งได้ชื่อว่าเป็นเมือง Green City เมืองสีเขียว เพราะมีต้นไม้เยอะมากค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ได้เห็นองค์พระมหาเจดีย์ชเวตากองด้วยนะคะ ก็ยกมือไหว้สาธุตรงนี้แล้วกันเนาะ อันนี้เราก็ได้เห็นวิถีชีวิตของชาวเมืองย่างกุ้งเนาะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะสำหรับท่านไหนที่มาเที่ยวพม่าแล้วแบบอยากจะกินอาหารเช้าสไตล์แบบพม่าพม่าเนาะ หกพันห้าร้อย จัดก็ประมาณ หกสิบห้า บาท เจ็ดสิบ บาทอย่างเงี้ยเนาะมันก็โอเคนะคะแล้วก็อีกเรื่องนึงถ้าสมมติเราอยากกินอาหารพม่าแล้วไปนั่งร้านน้ำชาอย่างเงี้ยค่ะร้านน้ำชาต่างๆเนาะที่มีโรตีมีคือขายครบทุกอย่างนะอาหารเช้าแบบสไตล์พม่าเนี่ยแค่ชาแก้วหนึ่งก็พันจัดแล้วอะเนาะแล้วก็มงฮินคาก็ สองพัน จัดอ่ะโดยประมาณอย่างเงี้ยเนาะฉะนั้นนะคะมันก็อยู่ที่ สามพัน สี่พัน แล้วอะถ้าเราไปกินบุฟเฟ่อันนี้ก็มันมันก็คุ้มกว่าเพราะเราได้ชิมหลายๆอย่างแล้วแค่ได้เห็นวิวอะเนาะมันก็เออคุ้มแล้วนะคะวิวองค์พระมหาเจดีย์ชเวตากองแล้วก็ตัวเมืองของเมืองย่างกุ้งนั่นเองค่ะก็คลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วนะคะะก่อนที่จะลาทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง Ni Nin in Myanmar นินินเชียงตุงด้วยนะคะวันนี้ลาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ